เนี่ยจอม ถ้าเรานั่งมองๆอย่างเงี้ยมันเป็นแผ่น ใหญ่ๆกว้างๆเนี่ย ถ้ามีคนมาบอกว่าโลกกลมมันก็คงยากเหมือนกันนะ
ครับ
เนี่ย เพราะมันเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็เหมือนนักเดินเรืออย่างเงี้ย ที่มันเดินเรือท่องไปแล้วถ้ามีคนมาบอกว่าโลกกลมอ่ะมันก็คงแบบ ยากเข้าใจยากอยู่ แต่ถ้าเราออกไปอ่ะ ออกไปนอกโลกอ่ะ แล้วมองกลับมา อ๋อนะ มันเห็นเองอ่ะ พอเห็น มันก็จบเลยเห็นแจ้ง ก็เหมือนคนบางคนเนี่ย ถ้าออกนอกบ้านเนี่ย พอออกนอกบ้านมาเนี่ย แล้วก็มองกลับเข้าไปในบ้าน แล้วก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เป็นการลดภพไปในตัวโดยธรรมชาตินะ จากพอสำเภาเนี่ยพอพาน พอสำเภาพานภพตัวเนี้ยถ้าไม่ออกไปไหนเลยเนี่ยที่อยู่บ้านเนี่ยมันก็ต้องเป็นภพแล้วเป็นอุปทานอย่างเหนียวแน่นโดยธรรมชาติแล้วเพราะมันอยู่ที่เดียว พอสำเภา พอพานอุปทานอย่างเหนียวแน่น แต่ถ้ามันเอาตัวมันออกมาจากบ้านเนี่ย ต่อให้ไปติดบ้านนั้นบ้านนี้สถานที่นั้นที่นี้นะแต่มันก็ต้องเคลื่อนไปเรื่อยๆนะ ถึงเป็นพอสำเภาพอพานอย่างเงี้ยนะ แต่มันก็ต้องไปเรื่อยไปเรื่อยนะ แล้วถ้าเดินทางไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ย ต่อมาต่อไปเนี่ยจากพอสำเภาเนี่ยมันจะกลายเป็นพอพานเลยพอพานบอยไม้ เป็นการลดภพไปในตัวคือการเดินทางเนี่ย ใช้การปฏิบัติการมันจะค่อยละ อะไรสายใยเยื่อใยเนี่ย เช่นตอนแรกตัวมา เช่นออกมาจากตัวเนี้ยโอ้สถานที่นั้นดีติดใจเนี่ยแต่มันต้องไปอ่ะ ตัวไปแล้วแต่ใจไม่ไปคิดถึงตัวนั้นจังเลยคิดถึงจังเลยนะอะไรสายใยเยื่อใยสังโยชน์เนี่ยแต่มันไปแล้วตัวไปแล้วเนี่ย แล้วไปไหนปุ๊บมันก็ไปอย่างนี้ไปเรื่อย ตอนแรกตัวมาแต่ใจไม่มาอะไรแต่สักพักเนี่ย ใจก็เริ่มมาใกล้เคียงกับตัว แล้วถ้าเดินทางไปเรื่อยปฏิบัติไปเรื่อย ตัวไปไหนใจอยู่ตรงนั้นเฉพาะหน้าเลย ตรงนี้แล้วเนี่ย เป็นพอผ่านบอยไม้โดยส่วนเดียวไม่เกิดภพเลยทีเนี้ยพอไม่เกิดภพก็ไม่มีชาติไม่มีอะไรไม่มีสายใหญ่ไม่เป็นสังโยชน์ ไปไหนไปไหนปุ๊บมันก็ไปพร้อมกันเลยเฉพาะหน้าเพราะมันต้องเดินทางเขาเรียกว่าแค่หยั่งไปบ้านนี้เมืองนี้ทำกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้มาไม่มีภาวะพอสำเภาพอผ่าน ไม่เกิดภพเลยแต่ถ้าไม่ออกไปไหนเลยอยู่แต่ตรงนี้แล้วก็มองไปอย่างเงี้ย ว่างๆ มีคนบอกว่าโลกกลมโอ้ยมันยากที่จะเข้าใจ นะทั้งนั้นที่มันเป็นสัจจะเป็นความจริง แต่เราก็ปฏิเสธแล้วบ้าว่าบอเงี้ยแต่ถ้าเราออกนอกโลกไปออกไปแล้วมองกลับมามันเห็นเนี่ยเห็นว่าโลกกลมเมื่อมันเห็นแล้วว่าโลกกลมเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นแจ้งพอเห็นแจ้งแล้วก็จบไง ซึ่งมันเห็นถูกแบบนี้ก็เรียกว่าเห็นถูก <laughs> เพราะมันเป็นจริงมันเห็นจริงแต่อยู่ข้างในนี่มันเห็นไม่ได้มันต้องออกไปแล้วเมือง Tampa ที่ผ่านมาที่กำลังจะออกมาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเป็นฐานที่ปล่อยยานอวกาศออกไปนอกโลก เรานึกถึงว่าเราอยู่ในโลกน่ะมันก็เข้าใจยากไงว่าโลกกลมโลกเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรานั่งเอาตัวเราไปนั่งในยานอวกาศ เราก็ปึ้งเด้งออกไปนอกโลก แล้วก็มองกลับมาก็เห็นจริงว่าโลกเป็นแบบไหนอ๋อเห็นจริงเห็นแจ้ง นี่แหละการเดินทางแบบนี้ นั้นการเดินทางมีประโยชน์มากเขาเรียกว่าธรรมะเดินทาง ถ้าอยู่ที่เดียวปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าจะไม่เกิดภพ พอสำเภาพอพันและอุปาทานอย่างเหนียวแน่นเน้นว่าอย่างเหนียวแน่น ถ้ามีการเดินทางภพมีอยู่แล้วเราไม่ปฏิเสธพอสำเภาพอพานก็มีภพมีอุปทานมีชาติมีแต่ว่าภาวะอย่างเหนียวแน่นเนี่ยมันต่างกันเราเดินทางไปเรื่อยมีกัลยาณมิตรไปเรื่อยปฏิบัติไปเรื่อยใช้กาลเวลาหล่อหลอมไปอย่างเงี้ยนานๆเข้าอย่างเงี้ยนะอะไรสายใยนะอุปทานสังโยชน์เนี่ยยางเหนียวก็จะค่อยน้อยลงน้อยลงแล้วสุดท้ายจะแปรรูปจากพอสำเภาพอพานเป็นพอพานบอยไม้ได้ในที่สุดเลยจะบอกให้ จบประมาณนี้ถามนู้นบ้างทางนู้นทางนู้นนู้นเป็นแผ่นนั่นนะ เบื้องหน้าเป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างไม่มีธารน้ำไหล การน้ำไม่มี มีแต่กาแฟ เอาถ่ายโชเฟอร์ได้โชเฟอร์ก่อนจบคลิปนี้ โชเฟอร์ หันหน้าเลยนิดไปนิดนึงนิดนึงหันหน้าหันปิด โอเคเอาละเอาจบ